นะโม สัมมา สัมพุทธานัง ปรมัตถทัสสีนัง ศีลาธิคุณะ ปารมิปัตตานัง ขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้เห็นอัตถะอันยอดเยี่ยม ผู้บรรลุถึงคุณปารมี มีศีลเป็นต้น ขออาราธนาครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้หวังประโยชน์เกื้อกูล เจริญพร ท่านสาธุชนทั้งหลาย รายการ ธรรมยาใจ มาพบกับท่านสาธุชนทั้งหลาย ทางสถานีวิทยุพลม2คลื่นความถี่963 กิโลเฮิรตซ์ ในช่วงเวลาประมาณ 9 นาฬิกา ถึง 9 นาฬิกา 30 นาที ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ญาติโยม การให้ธรรมะเป็นทาน ย่อมชนะ การให้ทั้งปวง บุญกุศลใดๆ ที่ญาติโยมกระทำไว้แล้ว แต่ยังค้างอยู่ โดยเหตุบางประการ อาตมาภาพก็ขอชำระบุญกุศลนั้นๆของญาติโยม ให้เต็มบริบูรณ์ด้วยการ ให้ธรรมะเป็นทาน พระคุณของแม่พระธรณี พระคุณของเทวดาที่นำมาเกิดเป็นมนุษย์ พระคุณของบิดามารดา พระคุณของครูอุปัชฌาย์อาจารย์ แล้วก็พระคุณของท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย อาตมาภาพก็ขอ ชำระ พระคุณ ทั้งหลาย เหล่านั้นทั้งหมด ด้วยการให้ธรรมะเป็นทาน หนี้เวรหนี้กรรม ที่มีต่อ สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งในอดีตชาติ ปัจจุบันในชาติ ทั้งที่ รู้ตัวไม่รู้ตัวจำได้จำไม่ได้ อาตมาภาพก็ขอชำระหนี้เวรหนี้กรรมเหล่านั้นทั้งหมดด้วยการให้ธรรมะเป็นทาน การให้ธรรมะเป็นทาน ย่อมชนะ การให้ทั้งปวง ญาติโยมนะ พระธรรม คำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านะ ก็ เป็นสิ่งที่ สูงสุด แล้วก็ดีที่สุด ต่อไปก็ นอบน้อมนะ พระผู้มีพระภาคเจ้ากันนะญาติโยม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ระลึกถึงท้าวสัมบดีพรหมญาติโยมนะ พระมาจโลกา ธิปติสหัมปติกตัญชลีอาณทิวรังอายาจทะ สันติทะ สัตตาปรชกชาติกาเทเสหิธัมมังอนุกัมปิมังปชันติ ภควาโลกาธิปตินรุตตโมกตัญชลี พระมคเนยาจิโต สันติทะทีรปรชกชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปชัง เทเสตุสุขโตธัมมังเทเสตุอมตังปะทังโลกานมนุกัมปายะธัมมังเทเสตุนายกะ นี่ก็มาใน คัมภีร์พุทธวงศ์เลยนะ ต่อไประลึกถึงท่าน พญายมนะ โดยคาถาของท่าน ปะโตเมตังพระชีวินังสุขโตจุติ จิตเมตังนิพพานังสุขโตจุติ ญาติโยมวันนี้ก็ ธรรมทานนะก็ กล่าวถึงอรรถกถา นะซึ่งอธิบายอังคุตตรนิกาย ซึ่ง เป็น หนึ่งในห้านิกาย นะที่แบ่งพระไตรปิฎกนะพระไตรปิฎกนี่แบ่งเป็นสาม นะ แบ่งเป็นพระสูตรนะเป็นพระวินัยปิฎกสุตตันตปิฎก อภิธรรมปิฎกเนี่ยนะ ทีนี้ก็แยก เป็นนิกาย ก็ได้เป็น ห้านิกาย เป็นทีฆนิกาย มัชฌิมนิกาย สังยุตตนิกาย อังคุตตรนิกายแล้วก็คุตถกนิกาย นี่เรียกว่าอังคุตตรนิกาย นะเป็น นิกายที่ ทำให้ ผู้ที่ นะ เป็นธรรมกถึกนะ จะ ยินดีนะยินดีมากสำหรับอังคุตตรนิกายคือจะแบ่งหลักธรรม เป็นหัวข้อหัวข้อนะ เป็นเอกนิบาต ทุกกนิบาตอย่างเงี้ยนะ ซึ่ง พระอาจารย์ก็บอกว่า อธิบายเนี่ย ก็จะ ไม่อธิบาย มาก นะที่อธิบายในคัมภีร์ ทีฆนิกายแล้ว มัชฌิมนิกายแล้ว ก็จะเว้นไป คอยเอาเฉพาะ นะ คือไม่ต้องอธิบายพิสดารเกินไปนั่นเอง เช่นว่านิทานเนี่ย นะก็ไม่อธิบาย เยินเยอะนะคืออธิบาย ย่อๆเอาอย่างเงี้ยนะเพราะในเป็นที่หมายว่าเข้าใจกันแล้ว สุตตานังปณอัฏฐา ณวินาวัตถุหิ เยปกาเสนติ เตสังปกาสนทังวัตถุนิปิกเทสามิ ส่วนอัฏฐะของพระสูตรทั้งหลาย เราใดนะอัฏฐะทั้งหลายเราใดของพระสูตรทั้งหลายที่ ยังไม่ประกาศ เว้นนะ เว้นเรื่องเอาไว้ยังไม่ได้ประกาศ ก็จะประกาศแม้เรื่องทั้งหลาย เพื่อประกาศ พระสูตรเหล่านั้นนะ ศีลกถาทุ ตะธัมมา กัมมัฏฐานานิ เจวะ สัพพานิ จริยา วิธานะสหิโต ชา นะสมาปติ วิธาโร ศีลกถา ธุดงค์ ทุตธรรม กรรมฐานทั้งหมด และความพิสดารของฌานสมบัติ อันประกอบด้วยจริยาและก็วิธีการ สภาจะอภิญญาโย ปัญญาสกละวินิจโยเจวะ ขันธธาตา ยตรินทริยานิ อริยานิเจวะ จัตตานิจะ แล้วก็พวกอภิญญาทั้งหมด ปัญญาและข้อวินิจฉัยทั้งสิ้น ขันธ์ธาตุอายตนะอินทรีย์อริยสัจสี่ สัจจานินะอริยสัจสี่นะแล้วก็สัจจานิปัจจยการะเทศนา สุ ปาริสุทธ นิปุณะ มยานยา อาทิมุต ตะตันติมัตตาวิปัสสนาภาวนาเจวะ นะเทศนาปัจจัยการ ที่มีนัยยะอันละเอียด บริสุทธิ์อย่างดีแล้วก็ มี เพียงตันติ อาทิมุตนะที่พ้นนะพ้นจากตันติไป และวิปัสสนาภาวนา อิติปนะสัพพังยัสสมาวิสุทธิมัคเค มยาสุ ปาริสุทธัง พุทธังตัสมา หิพินโยเนตังอิทะ วิจาริยิสามะ แต่เพราะ ทั้งหมด ข้าพเจ้า กล่าวอย่างบริสุทธิ์อย่างดีแล้วไว้ในคัมภีร์วิสุทธิมรรค เพราะฉะนั้น ข้าพเจ้าก็จะไม่ให้ คาถาเหล่านั้นนะ ได้ พิจารณาหรือขยายยิ่งนะในที่นี้ มัชเชวิสุทธิมัคโคเอสะจตุนัมปิอาคมานังทเปตวาปกาสิสติตัฏฐะยถาภาสิตังอัทัง วิสุทธิมรรคนี้ชื่อว่าเป็นกลางของอาคมแม้ทั้งสี่ นะก็คือสี่นิกาย คือ ทีฆนิกายมัชฌิมนิกายสังยุตตนิกายอังคุตตรนิกายนะเรียกว่า ตัววิสุทธิมรรคเป็นกลาง นะส่วนคุตตกนิกายเนี่ยคือนั่นก็จะแยกๆอธิบายละเอียดเหมือนกัน อิเจวะกโตตัสมาตัมปิเขตวา สัทธิ เมตายะอัตตกถายะ วิชานาถะ อังคุตราคมะ นิทัสสิตังอัตถันติ นะข้าพเจ้า นะ จากตั้งวิสุทธิมรรคไว้นะ อัฏฐะตามที่กล่าวไว้แล้วในวิสุทธิมรรคนั้น ก็ทำไว้ดังนี้เพราะฉะนั้นก็จะถือเอา ข้อความนั้นพร้อมกับ อรรถกถา นะพร้อมกับวิสุทธิมรรคนั่นแหละ และรู้อรรถกถานั้น แสดงอรรถะ แห่ง อาคมที่ชื่อว่าอังคุตตรนิกายนะก็คือถือเอา ข้อความในวิสุทธิมรรคนั้นนะมาประกอบนะแล้วก็ กล่าวอธิบาย คัมภีร์อังคุตตรนิกาย ข้อที่หนึ่งก็ว่านะรูปาธิวัคคะวรรณนา นะอธิบาย ว่าเกี่ยวกับรูปเป็นต้น ตัทธะอังคุตราคโมนามะเอกกะนิปาโตทุกะนิปาโตติกะนิปาโตจตุกะนิปาโต ปัจจกะนิปาโตชกะนิปาโตสัตตกะนิปาโตอันทกะนิปาโตนวกะนิปาโตทัสกะนิปาโต เอกาทัสกะนิปาโตติเอกาทัส นิปาตาโหนตินะ ในคำนะในการอธิบายนั้นนะชื่อว่า ปุตรานะอังคุตราคมนะอังคุตรานิกายเนี่ย มีนิบาตอยู่11นิบาต คือตั้งแต่เอกะ กะนิบาต ทุกกะนิบาตติกะนิบาตจตุกะนิบาตนะจนถึงเอกาทัสกะนิบาตมีอยู่11นะ11ชุด นะธรรมะนะญาติโยมนะแสดงไว้เป็นหมวดนะมีถึง11หมวดด้วยกัน นะมี11หมวดนะสำหรับอังคุตตรนิกาย คือหมวดแบบ1 1นะหมวด2หมวด3หมวด4หมวด5หมวด6หมวด7หมวด8หมวด9หมวด10หมวด11นะมีถึง11ข้อนะธรรมะที่แสดง สุตตโตนวะ สุตตะ สหัสสานิปัญจสุตตะสตานิจะ สัตตาปัญญาสสุตตานิโหนติ อังคุตราคเมนะว่าโดยพระสูตร นะก็จะมีทั้งหมดนะในอังคุตราคมเนี่ยนะจะมีพระสูตรทั้งหมด 9,557 พระสูตร มีอยู่ 9,557 พระสูตร ตัฏฐนิปาเตสุเอกกะนิปาโตอาทินะ บรรดานิบาตเหล่านั้นเอกกะนิบาตเป็นเบื้องต้นของอังคุตราคม สุตเตสุจิตตปริยาทานสุตตังนะบรรดาสูตรทั้งหลาย จิตตปริยาทานสูตรนะเป็นเบื้องต้น ตัสสาปิเอวเมสุตันติอานิกังอายสมาตาอานันเตนะ ปะธมะ มหาสังคีติกาเลพุท ตังนิทานนะมาธิ คำว่าเอวเมสุตังเป็นต้นนะ พระอานนท์กล่าว ในตอนสังคายนาใหญ่ครั้งแรกนะมีนิทานเป็นต้นนั้นนะ คำว่าเอวเมสุตังเป็นต้นนิทานนะ เป็นคำที่พระอานนท์เถระ กล่าวนะ เรียกว่าจิตตปริยาทานสูตรเนี่ยเบื้องต้น ของอังคุตตรนิกาย สาปเดสาปัทมมหาสังคีติสุมังคละวิลาสินิยา ทีฆะ นิกายัตถกถายะอาทิภิวิธาริตา ตัสมาตัง ตัสมาสาตัถวิ ธาริตะนเยเนวะเวทิตภาก็ มหาสังคีติ นี้นั้น พิสดารแล้วในตอนต้นของอรรถกถาทีฆนิกายชื่อว่าสุมังคลวิลาสินีเพราะฉะนั้น คาถาเกี่ยวกับการสังคายนาครั้งแรก พึง ถือทราบโดยพิสดารในอรรถกถาสุมังคลวิลาสินีนะถ้าจะ ดูเรื่องเกี่ยวกับการสังคายนาใหญ่ครั้งแรกเนี่ยนะก็ให้ดู ใน สุมังคลวิลาสินีอรรถกถาของทีฆนิกายญาติโยมนะเกี่ยวกับการสังคายนา พระไตรปิฎก นะอยู่ใน อรรถกถา สุมังคลวิลาสินีอรรถกถาทีฆนิกายอ่ะญาติโยมวันนี้เท่านี้ก่อนนะ ญาติโยมที่ฟังรายการนะประสงค์ที่จะร่วมทำบุญบำรุงรายการธรรมะที่กำลังออกอากาศ ร่วมทำบุญในการสร้าง บันไดสำหรับขึ้นไหว้พุทธเจ้า28พระองค์นะซึ่งอยู่ด้านหน้าท่านท้าววิรัมพนาสูรหรือพระพิทักษ์ธรรมนะอันใหม่นะแล้วก็ร่วมทำบุญในการ สร้างเรือสำเภาแก้วสำเภาทองนะซึ่งเป็นเรือสุพรรณหงส์รับดวงวิญญาณของบูรพกษัตริย์ของชาวไทยทุกๆพระองค์พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชบริพารประสงค์นิกรในทุกๆราชวงศ์ญาติโยมนะ ไปนมัสการกราบไหว้พระจุลามณี พระศรีอริยเมตไตร นะโดยเฉพาะ เป็นที่ประทับของพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่9ด้วยนะ ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยมโดยติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ 02 912 0369 02 912 0369 02 912 1971 02 912 1971 ทางไปรษณีย์พระมหากรีธาวชิรยาโนวัดเลียบราชบำรุงบางซื่อกรุงเทพ10800พระมหากรีธาวชิรยาโนวัดเลียบราชบำรุงบางซื่อกรุงเทพ10800ทางธนาคารเป็นธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่าง หมายเลขบัญชี 1940636374 ธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่างหมายเลขบัญชี 1940636374 ญาติโยมนะ ทุกๆวันพุธญาติโยมเวลา 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่ม วันเสาร์ก็เช่นกัน 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มญาติโยมนะมาร่วมสวดมนต์กันมานมัสการกราบไหว้พุทธเจ้า28พระองค์กัน หรือญาติโยมประสงค์ใช้หมอไพศาลสารนาคใช้พลังจักรวาลรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้ ดึงสิ่งไม่ดีออกให้ก็มากันวันพุธวันเสาร์วันอาทิตย์นะตั้งแต่ 9 โมงเช้าเป็นต้นไป วันเรียบราชบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณ3ป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรี 43 รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์ 30 เบอร์ 65 ป505 รถเมล์เบอร์ 18 อิติปิโสวิเสเสอิเสเสพุทธนามิเมนาพุทธตังโสวิโสตังพุทธปิติอิ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลาย ดวงวิญญาณทั้งหลายในทุกภพภูมิทั่วทุกสารทิศจงมารุมานุโมทนาบุญ ขอบุญกุศลทั้งหมดที่อาตมาภาพได้กระทำแล้วในชาตินี้จงสำเร็จเป็นธรรมทาน อันเป็นที่เป็นอริยทรัพย์นำให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงดังพระนิพพานของพุทธองค์ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายจงไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นสูงขึ้น จนกว่าจะถึงความพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ดวงตาแห่งธรรมะบรรลุถึงพระนิพพานตลอดกาลนานเทอญ โอมปาตวีคงคาภูมิเทวานามามิหังนมะพะทะ อาตมาภาพขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคนผู้สนับสนุนบำรุงรายการทุกท่านทุกคนขอเป็นผู้มีสติอันเกิดจากปัญญาแห่งธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ ขอธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์และคุณของพระรัตนตรัย จงปกปักคุ้มครองรักษาญาติโยมและเครือญาติบริวารของญาติโยมทุกๆคน ให้หลุดพ้นจากบาปทั้งปวงให้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงนับตั้งแต่วินาทีนี้ จนตลอดไปในทุกภพทุกชาติเถิดพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพระพุทธเจ้าอย่างพระบาทอิติปิโสภควา พรหมจักรวาลปกป้องพ้องภัยบ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่างขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคนนะมั่งมีสีสุขมั่งมีสีสุขมั่งมีสีสุขเอาไว้พบกับรายการ ธรรมะยาใจได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้เจริญพร